สุขภาพหัวใจและไตก็ดีขึ้นได้แล้ว เพื่อนๆหลายคนชอบซดน้ำซุปซดน้ำแกงจนหมดถ้วย เสียดายก็ใช่อร่อยก็จริงแต่ทราบหรือไม่ว่า นั่นคือทางลัดสู่ภาวะความดันสูง โรคหัวใจ โรคไต แต่ก็ยังมีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราลดซด ลดเค็ม ลดโรค ได้แบบไม่ต้องฝืนใจ Healthy Talk by Lee จะเล่าให้ฟัง หนึ่ง ชิมก่อนปรุง เพราะพฤติกรรมเติมก่อนชิมทำให้ปริมาณโซเดียมพุ่ง แบบไม่รู้ตัว เพราะเครื่องปรุงอย่างน้ำปลาซีอิ๊วซอสหอยนางรมล้วนมีโซเดียมสูงมาก แนะชิมก่อนปรุงนะคะ ถ้าจำเป็นค่อยเติมทีละน้อย แล้วชิมทุกครั้ง สอง เลือกซุปใสแทนซุปก้อน โซเดียมส่วนใหญ่นะคะละลายอยู่ในซุปที่เข้มข้น เช่น ต้มยำข้นแกงกะทิ ยิ่งมีโซเดียมมากกว่าแบบใสตามธรรมชาติ แนะสั่งเป็นซุปใสนะคะ แกงจืด ต้มยำน้ำใส แล้วถ้าท่านใดชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แนะให้ใส่ผงปรุงเพียงครึ่งซอง สาม ซดซุปพอชุ่มคอ ไม่ต้องหมดถ้วย เพราะการที่เราเหลือน้ำซุปเอาไว้ คือวิธีลดโซเดียมที่ง่ายและเห็นผลทันที เพราะเกลืออยู่ในน้ำมากกว่าอยู่ในเนื้อและผัก สี่ ใช้รสเปรี้ยวจากมะนาวแทนเกลือ เพราะรสเปรี้ยวจากมะนาวหอมกลิ่นสมุนไพรทำให้รู้สึกอร่อยได้โดยไม่ต้องเพิ่มโซเดียม ห้า เลือกผลิตภัณฑ์เน้นอ่านฉลาก โซเดียมต่ำ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันนะคะ มีทั้งซีอิ๊วน้ำปลาและซอสปรุงรสสูตรลดโซเดียม ให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อ และถ้าต้องการซื้อเนื้อสัตว์นะคะ เลือกแบบเนื้อสดแทนการแปรรูป เลี่ยงเนื้อแปรรูป ข้อ หก นะคะ เลี่ยงอาหารหมักดอง อาหารแปรรูป จะเห็นว่าแค่เริ่มจากการลดซดลดเค็มทีละน้อย